ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยมองไปยังหวนเหรินอูซวงด้วยรอยยิ้ม เขามองไปที่ความงดงามอันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีใครเทียบได้ เอเป็นคนที่น่ารักและสง่างามภาพที่น่าหลงไหลขณะที่เธออาบน้ำโผล่เข้ามาในใจของชิงสุย เจ้ากำลังมองที่ไหน หวนเหรินอูซวงได้สังเกตเห็นชิงสุยได้จ้องที่ก้นที่มีเสน่ห์ยั่วยวนใจของเธอ เจ้าแบบไหนมีเสน่ห์มากกว่ากัน เวลามีเสื้อผ้าหรือไม่มีเสื้อผ้า ชิงสุยยิ้ม หวนเหรินอูซวงพยายามที่จะรักษาความสงบไว้ในขณะหน้าของเธอกำลังแดงขึ้น เธอเหลือบไปมองที่ชิงสุยยืนอยู่อย่างฉุนเฉียว ริมฝีปากสีแดงของนางแสดงออกความไม่พอใจ เอาละอย่าเพิ่งโกรธข้าแค่ล้อเล่นข้าได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษสำหรับมื้อกลางวันในวันนี้ หวังว่าเจ้าจะเพลิดเพลินไปกับมัน ชิงสุยหยุดตัวเองก่อนที่เรื่องตลกที่จะไปไกลกันใหญ่ อาหารที่ข้าทานนั้นดูแย่มากแถมยังขาดรสชาติ มันไม่อร่อยเลย หวนเหรินอูซุงกล่าวอย่าดูถูกอาหารแห้งที่เตรียมมา เมื่อเห็นว่าด้านที่น่ารักของเธอ ชิงสุยได้ไปไกลเหวินเหรินอูซวงอย่างกระชั้นชิดและบีบลงบนจมูกที่มีเสน่ห์ของเธอ ที่จริงชิงสุยต้องการลูบที่ศีรษะของเธอ อย่างที่เขาทำกับชิงเป่ยแต่เธอนั้นได้ทำผมทรงหางม้าสูง เขาทำได้เพียงแค่บีบลงไปตรงจมูกที่มีเสน่ห์ของเธอแทน หวนเหรินอูซวงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ตลกที่ชิงสุยทำกับจมูกของเธอแบบนั้นแม้ว่าเขาจะไม่สนใจในเรื่องอายุและสามารถมองข้ามมันไปได้ แต่ที่จริงเขานั้นอายุน้อยกว่าเหวินเหรินอูซวง ที่ร่างเขานั้นดูเป็นผู้ใหญ่นั้นเกิดจากการบ่มเพาะของเขา บางคนอาจเข้าใจผิดว่าเขาอายุมากกว่าเหวินเหรินอูซวง ในสายตาของเหวินเหรินอูซวงใบหน้าที่หล่อเล่าของสามารถทำให้ผู้หญิงมากมายหลงไหลได้ แต่น่าเสียดายในสายตาเธอเขาเป็นเพียงแค่หนุ่มน้อยเท่านั้น เธอได้ขยับมือชิงสุยออกและเคาะเบาเคาะเบาบนศีรษะของเขาชิงสุย ปิดตาลงด้วยความสุขนี้ด้วยมือคู่นี้ที่ทำให้เขาเข้าใจในศาสตร์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุทำให้เขาเข้าใจทักษะมากมายนับไม่ถ้วน ไม่มีใครรู้ว่าเขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาจากที่ไหน ปัญหาต่างๆถูกหลีกเลี่ยงด้วยความสามารถที่เขาได้รับมา ที่จริงตระกูลชิงคงจะถูกลบไปจากประวัติศาสตร์ไปแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะความสามารถที่เขาได้รับมา ยิ่งชิงสุยคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เขาก็รู้สึกขอบคุณมือคู่นี้เขาจับมือที่งามราวหยกขาวไว้เขารู้สึกได้ถึงอบอุ่นจากมือคู่นี้และสัมผัสถึงลมฤดูหนาวที่กำลังพัดมาแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือพวกมันนั้นนุ่มเป็นอย่างมากทำให้รู้สึกดีเมื่อสัมผัสพวกมัน เฮ้เฮ้เจ้ากำลังทำอะไรหวนเหรินอูซวงมองดูชิงวงจุ้ยที่กำลังจับมือของเธออยู่ด้วยความระมัดระวังมันทำให้เธอรู้สึกแปลกๆในหัวใจของเธอ มันเป็นมือที่เคาะบนศีรษะข้าและมันเป็นมือที่ช่วยให้ข้าเป็นคนใหม่มันคือมือที่แสนวิเศษและข้าต้องขอบคุณมันจริงชิงสุยกล่าวและทำให้นางตะลึงกับพูดของชิงสุยเกี่ยวกับมือของเธอ มันเป็นเรื่องที่ง่ายๆเท่านั้นเอง หวนเหรินอูซวงหัวเราะชิงสุยและเคาะไปที่ศีรษะเขาอีกครั้งรอยยิ้มที่บานสะพรั่งและมีเสน่ห์ได้ปรากฏออกมา ตอนเที่ยงชิงสุยได้ออกจากที่พักเพื่อล่าแก่งวงสองตัวเขาสัญญากับเหวินเหรินอูซวงเขาจะทำอาหารมื้ออร่อยให้เธอทานถอนขนควานเครื่องในออกเริ่มก่อไฟและหั่นไก่งวงชิงสุยทำด้วยความเร็วที่สูงและประณีต ราวกับว่าเขากำสร้างชิ้นงานศิลปะหม้อชิงสุยนำหม้อออกมาจากสัมภาระของเขาที่อยู่ในจากดินแดนหยกยุพราชอมตะชิงสุยได้เพิ่มส่วนผสมของเหล้าผลไม้ลงไปในหม้อรวมทั้งส่วนผสมอื่นๆที่เขาเตรียมไว้ เมื่อกลิ่นหอมอันน่าหลงไหลลอยฟุ้งในอากาศแม้แต่คนขับรถที่ยังต้องก็หันมามองไปที่หม้อของชิงสุยและเหวินเหรินอูซวงว่าวิธีนี้สามารถทำให้เกิดกลิ่นหอมได้ด้วยหรือเหวินเหรินอูซวงมองที่ชิงสุย ด้วยสายตาไม่เชื่อทำไมจะไม่ได้มีกลิ่นหอมน่าหลงไหลแบบนี้อยู่จริงหรือถ้าไม่ใช่วันนี้ข้าคงไม่มีทางที่รู้จักกันเช่นกลิ่นที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้หวนเหรินอูซวงแสดงความคิดเห็นในขณะที่เลียริมฝีปากของเธอ หัวใจของชิงสุยเต้นกระหน่ำลงบนหน้าอกของเขาเมื่อเขาเห็นลิ้นสีชมพูของเหวินเหรินอูซวงใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อจ้องมองไปที่ริมฝีปากของเธอด้านหนึ่งคนขับรถทั้งสองรู้สึกสลดใจอย่างยิ่งในขณะที่ เคี้ยวอาหารแห้งที่จืดชืดต่อไปพวกเขาเปรียบเทียบตัวเองกับชิงสุยและเหวินเหรินอูซวงที่กำลังทานน้ำซุปไก่นั้นเทียบเท่าน้ำทิพย์และชิ้นไก่ก็อ่อนนุ่มและหอมกรุ่นที่อยู่ในหม้ออร่อยจริงๆชิงสุย เจ้าสามารถเตรียมอาหารนี้ให้ข้าได้ทุกวันได้หรือไม่หวนเหรินอูซวงกล่าวขณะที่เธอรู้สึกพึงพอใจกับอาหารของเธอเรียกว่าข้าว่าสามีสิหรือจะเรียกว่าที่รักก็ได้ถ้ามากเกินไปแค่พี่ชาย ก็เป็นที่ยอมรับได้ ชิงสุยรู้ดีว่าตอนนี้เธอกำลังที่ความสุขดังนั้นเขาจึงไม่สามารถต้านทานที่จะล้อเลียนเธอเป็นพิเศษ หยุดฝันได้แล้วเจ้าได้ประโยชน์จากข้ามากพอแล้ว เปลี่ยนข้อตกลงของเจ้า เหวินเหรินอูซวงรู้สึกกังวลและเขินอายไปพร้อมๆกัน ข้าสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขของข้าแต่เจ้าต้องประกาศต่อสาธารณชนว่าเจ้าเป็นของข้า ชิงสุยพูดติดตลกกับเรื่องที่กล่าวออกไม่ มันไม่เหมือนกันเหรอเหวินเหรินอูซุงเหลือบไปที่ชิงสุย งั้นเราจะเปลี่ยนไปเป็นแบบง่ายง่ายจูบข้าสินี่เป็นเรื่องง่ายไม่ใช่หรอ ถ้าเป็นกัดที่ใบหน้าของเจ้าข้าเห็นด้วย ย้อนกลับไปเมื่อสิบ วันก่อนวัวโลหะอสูรทมิฬก่อนที่เดินทางเข้าสู่เทือกเขาที่รกร้างแห่งนี้จะต้องผ่านหุบเขาแคบและยาวเสียก่อน มีคนตามเราไปมาเป็นเวลานานแล้ว ทำไมถึงไม่จัดการเขาข้าจะจัดการเองก่อนที่จะเข้าหุบเขาข้าหน้า ชิงสุยก็ประกาศด้วยเสียงใสแต่ไม่ดัง ฮ่าฮ่าภูเขาก็ดังก้องไปด้วยเสียงหัวเราะ มีชายคนหนึ่งที่หน้าแดงอยู่กลางถนนเขามีจมูกมหึมาปากขนาดมหึมาและตาที่ปูดโปนแถมยังลามกเขามีอายุราวสี่สิบกว่ากว่าและแต่งกายเหมือนสามัญชนนั่นคือสิ่งที่ผ่านสายตาเหวินเหรินอูซวงครู่นั้นคือสิ่งหนึ่งในสายตาของคนทั่วไปที่มองเขา สิ่งที่สะดุดตาที่สุดของชายคนนี้คือมือมือของเขาที่มีรูปร่างเหมือนใบปาล์ม พวกเขามีขนาดเป็นสองเท่าของของมือปกติและนิ้วทั้งสิบนิ้วของเขามีความหนาที่มีความผิดปกติและมีสีที่หมองคล้ำ พูดทำไมเจ้าต้องติดตามพวกเรามา ชิงสุยขมวดคิ้วเขาเห็นความแข็งแกร่งของคนคนนี้ อย่างน้อยก็แข็งแรงกว่าซือถือเจี้ยนจี้ของตระกูลซือถูแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกที่เขาพบที่นี่ในที่แบบนี้ ข้าต้องการแค่สองสิ่งในชีวิตอาหารและผู้หญิง ชายคนนั้นตอบด้วยเสียงหัวเราะที่น่ากลัวควบคู่กับดวงตาที่ใหญ่โตของเขา ที่ให้เขาดูน่ากลัวยิ่งขึ้นเหวินเหรินอูซวง รู้สึกอึดอัดและหวาดกลัวในขณะที่เธอมองเข้าไปในสายตาที่ชั่วร้ายและลามกของเขา เหวินเหรินอูซวงรู้สึกอึดอัดและหวาดกลัวในขณะที่เธอมองเข้าไปในสายตาที่ชั่วร้ายและลามกของเขา ชิงสุยจับที่มือของเหวินเหรินอูซวงเบาๆและกล่าวว่า เหวินเหรินอูซวงไปรอข้าในรถข้าจะไล่ชายคนนี้ไปในชั่วพริบตา เจ้าหนุ่มน้อยข้าไม่ต้องการที่จะฆ่าเจ้าข้าแค่อยากกินอาหารอร่อยอร่อยที่เจ้าทำตราบเท่าที่เจ้าสัญญาว่าจะทำให้อาหารที่อร่อยให้ข้าทานและปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้อยู่กับข้าสักสองสามวัน ข้าจะปล่อยให้พวกเจ้าทั้งสองคนออกไป ชายนั้นกล่าวอย่างกับว่าเรื่องนี้เป็นน่องที่ปกติราวกับว่าเขาเป็นคนที่มีน้ำใจไมตรี คำพูดของเขานั้นแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ สามหาว ใครจะทำให้เจ้า เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใคร ชิงสุยโกรธและยิ่งกว่านั้นเมื่อเขาได้ฟังสิที่ชายคนนั้นต้องทำให้เขาโกรธมากกว่าเดิม คนส่วนใหญ่มักจะหยิ่งทะนงตัวในตนเองซึ่งมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เขาทำท่าราวกับว่าเขาเป็นคนที่น่าเกรงขามที่สุดและมีจิตใจเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารีแต่จริงแล้วเขาเป็นเพียงผู้มักมากในกามตัณหาชิงสุยได้กล่าวไปกับชายคนนั้นว่าการกระทำของเจ้ามันน่าอับอายมากกว่าโสเภณีซะอีก หลังจากได้ยินคำพูดของชิงสุยแล้วชายคนนั้นก็ตกใจไม่ใช่ว่าไม่มีใครเคยสาปแช่งเขามาก่อนด้วยความโกรธเขาได้ฆ่าคนเหล่านั้นหมดแล้วปัจจุบันชายหนุ่มคนนี้ที่ยืนอยู่หน้าเขาที่เขาไม่รู้จัก กำลังดูถูกและเหยียดหยามเขาคิดว่าเขาจะไม่กล้าฆ่าเขาหรือ ยังพอมีเวลาที่เจ้าจะเสียใจกับการตัดสินใจของเจ้า ถ้าไม่แล้วข้าจะทำให้เจ้าทุกข์ทรมานยิ่งกว่าความตาย ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นกับตาตัวเอง ว่าข้าจะเล่นสนุกกับผู้หญิงของเจ้าอย่างไร ใบหน้าขนาดใหญ่ของชายคนนั้นที่แสดงเจตนารมณ์ที่ลามกและชั่วร้ายของเขา ทำให้ผู้พบเห็นรู้สึกไม่ดีเหวินเหรินอูซวงโกรธมาก ด้วยความโกรธขณะที่เธอมองชายคนนั้น นอกเหนือจากการต่อสู้แล้วยังไม่มีวิธีใดที่จะกล่าวได้อีก ยังมีเวลาอีกพอสมควรสำหรับเจ้า ชิงสุยกล่าวด้วยเสียงนุ่มลึกแต่แสดงท่าทีที่รู้สึกรังเกียจออกมา คนที่หยาบกร้านอย่างเจ้าจะสามารถเปรียบเทียบกับกับข้าสิ่งข้าทำได้หรอ ชายคนนั้นจ้องมองด้วยดวงตาโกรธดวงตาของเขาได้ถลนออกมาเหมือนมันกำลังจะหลุดจากเบ้าตาของเขา กำปั้นเขาได้ปลดปล่อยปราณออกมา ปราณสีทองห้อมล้อมมือของเขาไว้ ตามความคาดไว้ หมายความแข็งแกร่งของเขาอยู่ในมือทั้งสองข้างของเขา ชิงสุยคาดเดาได้เมื่อเห็นห้อมล้อมไปด้วยปราณ เทวเทียนเซียนสีทอง ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าในตายทันที แต่ข้าจะทำให้เจ้าต้องเสียใจสำหรับความหยิ่งผยองในวันนี้ข้าจะพาผู้หญิงของเจ้าไปต่อหน้าเจ้านี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้พบเจอกับผู้หญิงที่สวยงามเช่นนี้เขามองไปที่ผิวของ เหวินเหรินอูซวงมันต้องรู้สึกดีที่แน่นอนเมื่อได้ชิงสุยฆ่ามันเดี๋ยวนี้เหวินเหรินอูซวงโกรธในขณะที่เธอมองไปที่ชายคนนั้นชิงสุยพุ่งไปหาชายคนนั้นหลังเหวินเหรินอูซวงกล่าวว่า ชิงสุยความเร็วของเขาจนถึงที่สุดเท่าที่จะทำได้ขณะที่เขาใช้มือของเขากระโจนเข้าหาหน้าอกของชายคนนั้นชายคนนี้ตะลึงโดยการเห็นความเร็วของชิงสุยด้วยทักษะการโจมตีของชิงสุย ที่มีความรุนแรงและยังมีเสียงคำรามที่ดังออกมาของทักษะพยัคฆ์คำรามทำให้เขารู้สึกกระวนกระวายอยู่ไม่น้อยในก่อนหน้านี้เขาได้ดูถูกคู่ต่อสู้ของเขา เขาเคยคิดชิงสุยเป็นนายหนุ่มจากครอบครัวที่ร่ำรวย จากการมองในตอนแรกเขาเห็นเพียงแค่หน้าตาที่หล่อเหลาของชิงสุย แต่ตอนนี้เขารู้ว่าเขาผิดมือทั้งสองข้างของเขาห่อหุ้มด้วยปราณสีทอง ทั้งคู่ได้เขาประทะกันด้วยความเร็วที่ยอดเยี่ยมของชิงสุย เกิดเสียงสะท้อนออกมาราวกับภูเขาสองก้อนใหญ่ชนเข้าหากัน จากการโจมตีรูปแบบพยัคฆ์ของชิงสุยสถานการณ์ในตอนนี้ดูเหมือนจะตกอยู่ในสภาพวุ่นวายและเต็มไปด้วยฝุ่นควัน ใครจะคิดว่าชิงสุยจะกระเด็นออกมาเลือดได้ไหลออกมาจากมุมปากของเขา อย่างไรก็ตามเขายังสามารถยื่นขึ้นได้ ในขณะที่ชายคนนั้นถูกบังคับให้ถอยออกมาสามก้าวก่อนที่เขาจะทำให้ตั้งตัวได้ และมองไปที่ ชิงสุยด้วยความตกใจชิงสุยรู้สึกประหลาดใจอย่างมากเพราะเป็นครั้งแรกที่เขาได้รับบาดเจ็บขณะที่เขาสำเร็จขั้นที่สี่ของเคล็ดวิชาเคล็ดเสริมกายาบรรพกาลชิงสุยเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เหวินเหรินอูซวงวิ่งไปหาชิงสุยเมื่อเธอเห็นเลือดที่มุมปากของเขา เธอรู้ว่าชิงสุยแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และเธอก็ไม่อยากจะเสียเขาไป ข้าสบายดีทักษะของคนนี้แปลกประหลาดอย่างมาก เขาสามารถใช้กำลังได้ถึงสองสองเท่า เกือบจะในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้เขามีความแข็งแรงเป็นอย่างมากและข้าประมาทเอง ชิงสุยยิ้มให้กับเหวินเหรินอูซวงที่กำลังเป็นกังวล ชายคนนั้นก็ตกใจมากเช่นกัน เขาได้อาศัยในแรงกระแทงจังหวะที่สองเอาชนะผู้เชี่ยวชาญมานับไม่ถ้วน เขาคิดว่าในวันนี้ที่เขาไม่สามารถฆ่าคู่ต่อสู้ในวันนี้ได้ แสดงว่าคู่ต่อสู้ของเขานั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก หากเขาโดนคลื่นกระแทกในจังหวะที่สามของฝ่ายตรงข้ามกลับมาของเขาอาจจะได้บาดเจ็บอย่างสาหัสแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตายชิงสุยมองไปที่คู่ต่อสู้ของเขาที่แผ่ล้อมรอบไปด้วยปราณสีทอง เขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ควรอยู่ในระดับเดียวกับอาจารย์เทพธิดาของเขา ดูเหมือนว่ามันจะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบาก เขาได้ใช้ทักษะก้าวขจัดวิญญาณเขาแสดงความเร็วที่เขารู้สึกภาคภูมิใจออกมา เขาต้องการที่จะเร็วกว่าคู่ต่อสู้ของเขา ชิงสุยรู้สึกตื่นเต้นมากเป็นครั้งแรกที่เขาจะสามารถใช้รูปแบบพยัคฆ์อนันตากับฝ่ายตรงข้ามได้เป็นครั้งแรก รูปแบบพยัคฆ์ที่รวมเข้ากับหมัดอสูรสันโดษแสดงความเกรี้ยวกราดออกมาอย่างรวดเร็วชิงสุยใช้พลังโจมตีเพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีแต่ละครั้งโดยระวังอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามพุ่งเข้าโจมตี ครั้งหนึ่งการโจมตีของพวกเขาถูกบังคับให้ปะทะกันและชิงสุยเตรียมพร้อมที่จะทนต่อแรงกระแทกในจังหวะที่สองของฝ่ายตรงข้าม อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามนั้นอ่อนแอกว่าชิงสุยมากนัก ชิงสุยรู้สึกว่ากำลังของฝ่ายตรงข้ามอยู่ที่ประมาณ สองแสน จินขณะที่เขามีพลังมหาศาลประมาณ สามแสน จินในการต่อสู้ระหว่างผู้เชี่ยวชาญและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการต่อสู้เป็นตาย เขาสามารถได้รับประสบการณ์มากมายอย่างได้รวดเร็ว ชิงสุยสามารถรู้สึกถึงความคล่องตัวอย่างมากจากการใช้รูปแบบพยัคฆ์อนันตาเมื่อเทียบกับตอนที่เขาฝึกซ้อม ชิงสุยค่อยๆตระหนักว่าทุกครั้งที่คู่ต่อสู้ของเขาใช้ ทักษะคลื่นกระแทกมือของเขาจะปกคลุมด้วยแสงสีทองที่แข็งแกร่ง ด้วยเหตุนี้ชิงสุยจึงสามารถเตรียมตัวป้องกันการโจมตีได้ทัน เมื่อเขาเห็นปราณสีทองในฝ่ามือของฝ่ายตรงข้ามอีกครั้งเขารู้ว่านี่เป็นเวลาเดียวที่การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามจะปะทะกับเขา ชิงสุยซึ่งเป็นนักคาดการณ์ที่ได้ชันฉลาดเป็นเวลานานที่เขาใช้รูปแบบพยัคฆ์ในการจู่โจมอีกฝ่ายด้วยกลิ่นอายในตอนนี้ชิงสุยได้ใช้พลังจากร่างกายของเขาทั้งหมด ทำให้เกิดการระเบิดขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามของพยัคฆ์เสียงคำรามนั้นดังก้องกังวานมันได้พุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็วจากการปะทะคราวนี้ชิงสุยได้กระเด็นไปข้างหลังอีกครั้ง แต่ชายคนนั้นกลับมีเลือดไหลออกมาจากตัวจำนวนมากนั่นเป็นเพราะว่าในขณะที่พวกเขาสู้กับชิงสุยใช้รูปแบบพยัคฆ์อนันตาในการโจมตีลูกเตะพยัคฆ์คำรน ลูกเตะของชิงสุยนั้นรวดเร็วมากคล้ายกับฟ้ากำลังผ่าลงมาเขาได้เตะลงไปบนหน้าอกของชายคนนั้นก่อนที่เขาจะสามารถป้องกันมัน ชิงสุยพยายามที่จะยืนขึ้นด้วยร่างกายที่แทบจะหมดแรงน่าสงสัยจริงๆความสามารถของเขาช่างน่าสงสัยเกินไปแล้วทุกครั้งก่อนที่ข้าโจมตีในครั้งแรกผลกระทบมันได้หายไปตลอดแต่ไปปรากฏในครั้งหลังแทน มันยากที่จะป้องกันมันและวิธีเดียวที่จะหลีกเลี่ยงมันคือหลีกเลี่ยงการปะทะกันโดยตรง ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าได้ฝึกลูกเตะพยัคฆ์คำรนได้สำเร็จมันเป็นทักษะลับที่สามารถใช้ได้จริงๆชิงสุยหวนเหรินอูซวงมองไปที่ชิงสุยที่กำลังกระอักเลือดออกมาตัวของเธอกำลังสั่น ขณะที่น้ำตาได้ไหลออกมาอย่างช้าๆลงแก้มของเธออย่าร้องไห้สินี่เป็นครั้งที่สองที่เจ้าร้องไห้ยิ้มสิ ชิงสุยเช็ดน้ำตาออกจากเหวินเหรินอูซวงเคล็ดวิชาเคล็ดเสริมกายาบรรพการได้หมุนเวียนลมปราณในร่างของเขาโดยอัตโนมัติภาพของหยินหยางได้ปรากฏในจิตสำนึกของเขาค่อยๆแล้วซ่อมแซมอวัยวะที่เสียหาย กล้ามเนื้อและกระดูกของชิงสุยร่างกายของเขาค่อยๆฟื้นฟูเหวินเหรินอูซวงมองอย่างกังวลไปที่ใบหน้าที่สีเซียวของชิงสุย และเขามองกลับไปที่เธอเธอรู้สึกอบอุ่นมากและยังมีความสุขมากและยังรู้สึกอีกว่าเขายังเป็นผู้ชายโดดเด่นที่ใจของเธอปรารถนาเธอเอื้อมมือมือที่ขาวและอ่อนโยนของเธอไปที่ชิงสุยเพื่อต้องการเช็ดรอยเลือดที่มุมของริมฝีปากของเขาชิงสุยกระวนกระวายแล้วต้องการที่เช็ดมันออกไปแต่มันจัดการด้วยมือคู่งามของเหวินเหรินอูซวงไปแล้วยังมีเวลาอีกพอสมควรรีบออกไปซักชิงสุยกล่าวด้วยเสียงนุ่มด้วยท่าทีที่รู้สึกรังเกียจเมื่อหันมองชายคนนั้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ